ถูกต้องไหมเราจำได้ไหมว่าตอนนั้นเราไปลักทรัพย์ที่ไหน หายไปแล้ว
ครับ
เอาเงินไปไว้ไหน
เอาเงินใช้ใช้หมดแล้วครับ
รวบแล้วเสี่ยกำมะลอคาม่านรูด โจรลวงลักสินสอดภัยร้ายผู้หญิง สืบนครบาลรับแจ้งขอความช่วยเหลือจากคู่สามีภรรยาผู้เสียหาย ว่าถูกเสี่ยแป๋ม ต้อมหรือหนึ่ง และอีกหลายชื่อลักทรัพย์สินเงินทองเป็นค่าสินสอดไว้ โดยคนร้ายมาตีสนิทกับพี่สาวของผู้เสียหาย หลอกลวงให้เชื่อว่าเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง มีฐานะดีและหวังอยู่กินแบบสามีภรรยากับผู้เสียหาย โดยก่อนวันแต่งงานหนึ่งวันได้ลักทรัพย์สินที่เตรียมไว้เป็นสินสอด ซึ่งเก็บเอาไว้ในห้อง ที่มีทั้งทองคำหนัก สิบสี่ บาท พระเลี่ยมทองสององค์ และเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง สร้างความเดือดร้อนให้คู่บ่าวสาว จึงได้จัดทีมสอบสวนบกสสบชนแกะรอย ไล่ล่าคนร้ายให้ได้โดยเร็ว จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา สามารถจับกุมตัวนายปิยศักดิ์เรืองฤทธิ์ อายุ สี่สิบห้า ปีได้ที่ห้องพักเลขที่ สามหนึ่งเจ็ด โรงแรม สามสิบเก้า อิน ซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการ โดยจับในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถาน โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคล หรือโดยผ่านสิ่งเช่นว่านั้นเข้าไปด้วยประการใดๆ เบื้องต้นตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหารายนี้ มีหมายจับอีกสองหมาย ในข้อหาลักทรัพย์และข้อหายักยอก ซึ่งผู้ต้องหารายนี้ได้ถูกประกาศแจ้งเตือนในสื่อสังคมออนไลน์จากหลายช่องทาง ให้ระมัดระวัง เนื่องจากได้ก่อเหตุในลักษณะนี้หลายครั้ง โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ต้องหาได้ไปตีสนิท หลอกผู้เสียหายรายหนึ่งซึ่งเป็นหญิง ให้ลงทุนซื้อขายทอง มีการโอนเงินไปยังบัญชีผู้ก่อเหตุ รวมเป็นเงินเกือบ แปด ล้านบาท จากนั้นก็หลบหนีไป ไม่สามารถติดต่อได้ เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การภาคเศษ โดยรับว่าสินทรัพย์สินสอดของคู่บ่าวสาว ผู้เสียหายลักมาจริง แต่ได้คืนไปบางส่วนแล้ว จึงได้นำตัวผู้ต้องหานำส่งพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธิน ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรกับเขาเนี่ย
เกี่ยวอะไรไหมเราเป็นอะไร
ผู้หญิงผู้หญิงเป็นอะไรกับเรา
อ่ะ
มีบัตรไหม ไม่ไม่ได้เป็น
เปิดไฟมันมีแค่นี้ใช่ไหม
อ่ะไม่เป็นไรอันนี้ผมมาตามหมาย
โอเค
หมายของศาลนะโอเคให้มาจับกุมตัว
เดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คุณ ครับครับให้มาจับกุมคุณ
วันนี้นะครับผมนะครับพันตำรวจตรีกิติพัฒน์ใจอารีรอบนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบสวนสองบกสสบชนนะครับสืบนครบาลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ผมเอาหมายนะครับของศาลอาญาที่จหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ทับ
ครับ
สองห้าหกสามนะครับลงวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนสองห้าหกสาม
ครับ
นะครับเป็นหมายของสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ไอ้หมายเนี่ยให้จับกุมตัวนายปิยศักดิ์เรืองฤทธิ์นะครับในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
ครับ ครับ ครับ
สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
ครับ
หรือโดยผ่านสิ่งเช่นว่านั้นเข้าไปด้วยประการใดๆนะครับ
ครับ
เรายอมรับไหมครับว่าเราเป็นบุคคลตามชื่อในหมายจับนี้
ครับใช่ครับใช่ครับ
เคยถูกดำเนินคดีมาก่อนไหม
อ่าไม่เคยครับไม่เคยในคดีนี้ครับ
เคสนี้มันเป็นเคสที่ลักทรัพย์ในเคหสถาน
ครับผม
ถูกต้องไหมเราจำได้ไหมว่าตอนนั้นเราไปลักทรัพย์ที่ไหน
ครับ อ่า ได้ครับได้ครับ
ที่ไหน
ที่เอ่อ รัชดาซอยสามสิบสองนะครับ
ซอยสามสิบสองตอนนั้นเอาทรัพย์เข้าไปเท่าไหร่
ครับผม ก็น่าจะเป็นทอง ทองจำไม่ได้เท่าไหร่ครับแต่ว่า
มีพระด้วยไหมมีอย่างอื่นด้วยไหม
ใช่ครับ
มีพระกี่องค์
พระสององค์ครับ
แล้วพระตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เอ่อสน เอ่อสนบางขุนเทียนครับ
แล้วสร้อยอ่ะ
สร้อยอันนั้นขายไปแล้วครับ
หายไปแล้วเอาเงินไปไว้ไหน
ครับ เอาเงินใช้ใช้หมดแล้วครับ
ใช้หมดแล้วของอะไรของเราไปดูเช็คของไม่เป็นไรมา
มีรถมาไหม
ไม่มีครับ
มายังไง
แท็กซี่มา
ร่วมกดติดตามไทยนิวส์เอเชีย Channel ทุกข่าวทุกความรู้สึกในทุกๆช่องทางการรับชมด้วยนะคะ